นี่เป็นร้านใหม่เพื่อนพี่พี่ยาชอบมาก สาลี่สุพรรณนะเพื่อน ภาพตามช่องเลย
พี่ยาเลือกมาแล้ว โอ้ย
โอ้เนี่ยมาแล้วโอ้ดู ดูดูโอ้ยหน้าแตกเพื่อน
ไฟมันได้ครับ
เผือกเผือกมาแล้วมาแล้วมีไฟด้วยเพื่อน
ใช้ได้ใช้ได้
ทำแนวทำแนวทำแนว
อยากรู้ว่าเขาบอกว่าถ้าตรงแตกอร่อยสุด
อ่าอร่อยอร่อย โทษนะคะ โอ้ยสี่สิบบาทเยอะมากอะ ที่โรงงานพี่ญาคนรุมขายทุกวันเลยนะ อุ้ยนี่รสเผือกอันนี้รสเผือก
อืมอืม อืม
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องตามด้วยอะไรรู้ไหมชาชัก
โอ้ย
เออ
มารีบมาลงใครมีชาชักรีบมาลงเลยจ้า
คนไหนมีชาชัก มาเลยมาขายข้างๆร้านสาลี่เลย
ชักเก่งๆด้วยนะต้องชักสวยๆนะ
อ่าต้องชักสวยๆด้วยนะ
ผู้เป่ากันแล้วโอ้ย
อืมนุ่มมากเลย
นุ่มมากเลย อ่ะเนี่ย เอฟ ซี มาขอถ่ายเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดใหม่พี่ญาคนรุมนะ ไปดูว่าเป็นไงบ้างแล้วอัปเดตล่าสุดหน่อย ไปครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่ะ <laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เขาถ่ายแล้ว มาชิมมาจ้าชิมจ้า
ชิมเลยชิมเลยมา
ชิมจ้าชิมจ้าชิมเลยจ้า
สามพันร้อยโคตรอร่อยเลย
สามอันร้อยจ้าชิมเลยจ้ามาเลยจ้า
ไม่ต้องไปซื้อถึงสุพรรณ
เป็นไงครับเป็นไง
นี่อร่อยมาก
เกี๊ยวกรอบหมูเด้งเพื่อน ตัวสองบาท อ้วนตึบ
กล้องพี่อยู่ไหน แม่ เอากล้องมา
นางแบบพร้อมกล้องไม่พร้อม <laughs> นี่เพื่อน อยู่หน้าร้านเกี๊ยวกรอบหมูเด้งเพื่อน มาใหม่นะ
มามาพี่อยากกินเลยไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ขิงเขานี่ขิงโดนขิงกลับแล้วเนี่ย
นี่อะไรนี่ไงยูทูบอ่ะ
อร่อยมาก น้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย
โทษจ้าโทษจ้า
ลองชิมดูโคตรอร่อย
อร่อยค่ะ หมูไม่มีมันนะคะ
อร่อย โคตรอร่อยเลย
ได้นะคะ
อร่อยมาก
อันนี้คือว่าขายถูกขายถูกเลย ทำไมต้องขาย ขายถูกไงครับ อันนี้ก็ผัก
ชิ้นปลาระเบิดกี่ลูกยี่สิบ
นี่เพื่อน ชิ้นปลาระเบิดร้านใหม่
หกลูกสิบบาท
หกลูกสิบบาท
อืมลูกใหญ่
ตลาด
แล้ว
จ้ะแล้วก็เรียบคลองสองคูบอน
สามลูกห้าสามลูกห้าถูกมาก
หกลูก หกลูกสิบบาท บาทหก
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ถูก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 
กินแค่หกลูกก็อิ่มแล้วมั้ง สิบบาท
แต่พ่อค้าบอกขอซื้อยี่สิบเถอะ จะซื้อสิบบาทเลย
ขอค่าถุงหน่อย
ไม่ต้องครับไม่ต้องนี่แบบเด็กๆขอกินกินปลา
เนี่ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อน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 ระวังร้อน
ชิมเลยชิม
นี่เพื่อน
ได้จ้ะพี่ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มร้อนแล้วครับน้ำจิ้ม
กรอบนอกนุ่มใน
เขาถามว่าอร่อยน้ำจิ้มเป็นเอกป่ะเนี่ยถามเพื่อนถามเนี่ย เพื่อนข้าแล้วเนี่ย
คนละแบบกันเพราะว่า
เอาอะไรครับ
ไม่คือชิ้นปลา
อ่า
ชิ้นปลาคือลูกชิ้นปลา
นี่
อร่อย ของโปรด
เนี่ยนี่เพื่อน ทอดมันปลากรายทอดหม้อนะ อ่า มือถือจะมือถือจะหล่นไปนะมือถือ มือถือหล่นไปเสร็จเลยเนี่ย เดี๋ยวเพื่อน โอ้ดูครับ ชิ้นนี้ใหญ่เลยนะเนี่ยห้าบาทห้าบาท เหนียวหนึบแบบดูเดี๋ยวโหแบบฟูฟ่องละอองฟิวเพื่อน เหนียวหนึบเลยเจ้านี้ มาทุกวัน
ทหารนะคะ
อืม
เราก็เลยไปรับมาเลยตอน
นี่เพื่อนเขาทำของร้านอาหารด้วยนะ เพราะเขาเหนียวเด้งมากชิ้นใหญ่ด้วย จะรู้ว่าแตกต่างจริงๆระวังร้อนระวังร้อนนะระวังร้อนนะ ไม่ไม่ซื้อก็ไม่ว่าไม่เป็นไร มั่งจ๊ะ
พี่อยากได้ร้อนๆพี่จะไปทำบุญ
อ่าอูร้อนมากคุณพี่
<laughs> ร้อนมาก
ถ้าสมมติว่าคุณพี่อยากอยากให้อยู่ได้นานนะคะ ซื้อไปปุ๊บคุณพี่ฟิตถ้าฟิตเนี่ยจะอยู่ได้อย่างต่ำหนึ่งสัปดาห์เลยค่ะ ใช่ของเราเป็น
โอ้ อีกสิบห้ากระทง
อันนี้ของใครคะ อันนี้ออเดอร์ใครคะ
อันนี้อันนี้ ห้ากล่องห้ากล่อง
ยังค่ะ คุณพี่เดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงนะ
คนคนที่ยังไม่ได้มาทางนี้นะคะ คนที่คนที่กำลังได้ไปเลยค่ะทางนี้เลยค่ะ รอรับของได้เลย ไม่มีแล้ว
รู้ใส่นะแต่เนื้อปลากรายเพื่อน เห็นป่ะนะ อยู่ไกลนิดนึงนะดูเนี่ย ทุกคนนะร้านนี้ ไม่ธรรมดาดูทุกคนเป็นร้านใหม่มาตลาดพี่ญาคนรุมนะ เป็นห่อหมกมาจากเออเขาเรียกบ้านละจันเพื่อน มีเนื้อปลากรายเนื้อปลาช่อนมีให้เลือก เขาใส่หน้าแบบให้จุกๆเลย ยี่สิบบาทเพื่อน ดู นะครับ ปึ้ม ลูกชุบเพื่อนปลาช่อนปลากายครับ ลูกชุบราคาเดียวกันหมด
ขายที่อื่นร้อยยี่สิบที่นี่ขายแค่แปดสิบบาทเอง
ลูกชุบก็สวยมากเพื่อน ลูกชุบก็สวยมากนะ เนี่ย ห้าบาทห้าบาทเพื่อน แต่กล่องก็แปดสิบบาทดูนะแต่แต่งแต่งแต่งสวยมาก
จะกลับมาขายทันไหมเนี่ย
สวยมากเพื่อน เนี่ย มีฟักทองรูปต่างๆแล้วมันก็ มีกล้วยมี มีส้ม มีเชอร์รี่มีพริก สวยงามเพื่อนกลับมาอีกทีเท่าไหร่จะหมดแล้วเพื่อน ขายดีมากร้านนี้ ต้องถ่ายไปก่อนเดี๋ยวกลับมาหมด เบอร์ติดต่อเขานี่นะถ้าโทรสั่งนั่นเนี่ยฮะศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดห้า เก้าเจ็ดเจ็ดสองนะเพื่อน วันอื่นขายที่ไหนอะจ๊ะ วัน
ทำส่งค่ะ
ทำส่งเรียนนะตามเบอร์ที่ให้เมื่อกี้แล้วเพื่อนๆ แพ็กเกจจิ้งเขาสวยนะ เห็นว่าแพ็กเกจจิ้งแล้วก็การตกแต่งเขาทำดีนะเพื่อนดู เนี่ย แต่งอย่างสวย
ชิ้นเท่าไหร่ครับ น่ากินมาก
ถูกสวยมากเลย
ครับขอบคุณมากครับพี่เชา